สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพสถานการณ์วันนี้นั้นมากมายหลายเรื่องนะครับท่านผู้ชมรวมถึงเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตตอนนี้ก็ยังคงเป็นที่ระอุอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวหลังจากที่มีการจะปรับเกณฑ์นู่นกับปรับเกณฑ์นี่นะครับท่านแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าเมื่อวานนี้ผมก็ได้นำเสนอข่าวนี้ไปนะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็มีประชากรบางส่วนเว้ยเฮ้ยถามทำไมเหรอจ้าเข้ามาคอมเมนต์นั่นเนี่ยโอ้ยบอกรู้แล้วเนี่ยตอนนี้ที่คุณเป็นแบบนี้เพราะอะไรเอ้ยเพราะอยากจะได้เงินหมื่นดิจิตอลวอลเล็ตอย่างนั้นใช่หรือไม่อะไรประมาณนี้โอ้ยก็เป็นการดูถูกนะครับท่านผู้ชมอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวหรือไม่นั้นก็ไม่อาจแน่ใจโดยคนนี้นะครับท่านผู้ชมตอนนี้รู้แล้วว่าทำไมคุณถึงเออสนับสนุนเรื่องนี้นะเนี่ยคุณแค่อยากจะได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทคุณไม่มีอุดมการณ์อะไรเลยใช่หรือไม่อะไรประมาณนี้หวายตายแล้วนะเนี่ยถามทำไมเหรอจ๊ะโดยถ้าเกิดไอ้หมื่นบาทนี้ผมได้นี้ผมก็ต้องลงไปใช้ที่ภาคใต้นะครับท่านผู้ชมแล้วจะลงไปไหมจ๊ะโอ้ยนั่งจัดรายการนี้ก็มันดีอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมเอาเวลามานั่งแพ็คลูกหยีอะไรพวกนี้ก็จะดีกว่าอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวถามพ่ออะไรเหรอจ๊ะไม่ได้ขัดสนอะไรขนาดนั้นนะครับท่านผู้ชมโดยอันนี้ก็เป็นการนำความเห็นของหลายๆที่ครับท่านแม้แต่ถึกอรรถกิจแสวงสุขนะครับท่านผู้ชมหรือว่าใบตองแห้งนั้นก็ออกมาลั่นเว้ยเฮ้ยถามเรื่องอะไรโดยถ้าเกิดสมมติจะกระตุ้นเศรษฐกิจนะเนี่ยต้องแจกให้มันทั่วหน้าใบตองแห้งครับท่านโผเห็นด้วยกับคำประกาศนะเนี่ยเพื่อไทยต้องทำตามนโยบายแล้วก็การคอมเมนต์เพิ่มเติมนะเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดสมมติไม่ทำการแจกแบบทั่วหน้าอะไรประมาณนี้มันก็จะไม่ต่างจากสมัยประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมปมไหนจ้าเฮ้ยปมไอ้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมหรือว่าอีกในหนึ่งนั้นเรียกเป็นบัตรคนจนแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นโอ้ยก็ต้องมัวแต่พิสูจน์ความจนความรวยอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีก็ช่างกับมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมด้านในว่าลงนั้นเนี่ยก็โผล่วันแจกเงินไว้เฮ้ยวอนหยุดได้ไหมเฮ้ยบูเพอเว้ยเฮ้ยจะนำไปสู่การฟอกเงินครั้งใหญ่นั้นก็ช่างกับมันไปก่อนครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้นะครับท่านผู้ชมคารากสังอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยเรื่องของวันอยู่บำรุงนั้นเนี่ยตอนนี้อาจจะอำลาเพื่อไทยอย่างเป็นทางการเอเชียนเกมแล้วก็อาจจะเป็นได้โดยจับตาครับท่านไม่ต้องจับยายนะเนี่ยวันอยู่บำรุงโพสต์เป็นในเว้ยเฮ้ยก่อนจะเข้าประชุมพรรคเพื่อไทยนะเนี่ยส่งสัญญาณอะไรหรือไม่หลังจากทำการโพสต์นะครับท่านผู้ชมมาวันนี้เว้ยเฮ้ยเนี่ยผมกำลังจะไปประชุมเพื่อไทยนะเนี่ยเพื่อเลือกกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่แล้วก็จะเลือกอุ๊งอิ๊งเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแต่ไม่รู้ว่าการไปพรรคเพื่อไทยครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายของผมหรือไม่ชาวเน็ตก็แห่โพสต์สนั่นนะครับท่านผู้ชมแห่ถามอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวบ้างก็เข้าไปคอมเมนต์ว่าเอ๊ะเรื่องขัดแย้งระหว่างทักษิณชินวัตรกับเฉลิมอยู่บำรุงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็ต้องติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรแต่ที่แน่ๆตอนนี้ก้าวไกลโผล่โวยเว้ยเฮ้ยหลังจากลั่นนะเนี่ยมันมีมือดีครับท่านหรือว่ามือไม่ดีไม่อาจแน่ใจโดยณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์นะเนี่ยเอ้ยโวยเว้ยเฮ้ยมีคนจ้องดิสเครดิตพรรคก้าวไกลอีกแล้วนะเนี่ยหลังมีการแห่ติดป้ายทั่วบ้านทั่วเมืองกันเลยทีเดียวไม่เอาสสคุกคามทั่วฝั่งธนอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเอ้ยทั่วฝั่งธนกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยซัดการกระทำแบบนี้ไม่สง่างามย้ำวิจารณ์ เอ่ออะไรเนี่ยทำได้แต่ไม่ใช่ขึ้นป้ายหวังผลนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆวันนี้เขาโผล่มาแล้วครับท่านหลังจากที่เมื่อวานเมื่อวานซืนนะเนี่ยได้มีการไปขุดนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่สสที่เกิดกรณีอะไรบางอย่างนี้ปมปัญหาลูซีเบลลูทเวลเคลนี้ได้มีการมาเซ็นชื่อแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าหาตัวไม่เจอนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรวันนี้เคลื่อนไหวแล้วเว้ยเฮ้ยปูอัดหรือเปล่านะไม่อาจบอกได้ชัยยามวานอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมสสก้าวไกลฝั่งธนครับท่านหลังถูกจ้องว่าเป็นคนที่คุกคามอะไรหรือไม่อะไรประมาณนี้โดยวันนี้โผล่มาแล้วครับท่านโพสต์ภาพทำกิจกรรมตัดผมฟรีลดค่าครองชีพนะครับท่านผู้ชมเราไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรครับท่านเรื่องนี้ก็ต้องจับตามองนะเนี่ยประเด็นที่ว่าจะมีการสอบสวนเรื่องนี้จะออกมาทางไหนนั้นก็ไม่อาจบอกได้แต่ที่แน่ๆเรื่องนี้จะไม่พูดไม่ได้นะครับท่านผู้ชมหลังจากเพื่อไทยตอนนี้ดูเหมือนว่าจะอ่วมอรไทยอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวถ้าเกิดนับมาเนี่ยเรื่องการให้สัมภาษณ์นะครับท่านผู้ชมของนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นี้รัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลังนี้ถ้าเกิดถามผมเนี่ยเต็มสิบให้เท่าไหร่ให้ตกนะครับท่านผู้ชมถามทำไมแต่จ้าโอ้ยพูดแต่น้ำท่วมทุ่งนะครับท่านผู้ชมหาสาระแทบไม่มีกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจโดยนายกเศรษฐาครับท่านขอได้ไหมขออะไรขออย่าด้อยค่าจุลพันธ์อมรวิวัฒน์อะไรประมาณนี้ยันไม่เปลี่ยนตัวแน่นอนหลังแฟนคลับเพื่อไทยวิจารณ์เดือดเว้ยเฮ้ยเฮ้ยหลังจากไปให้สัมภาษณ์นั้นเนี่ยทำคะแนนพรรคเพื่อไทยเสียหายเว้ยเฮ้ยอะไรประมาณนี้ทำพรรคเสียหายปมแจกเงินดิจิตอลนะครับท่านผู้ชมโดยทัวร์ลงไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวปมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ครับท่านรัฐมนตรีช่วยคลังอะไรประมาณนี้ให้สัมภาษณ์ปมดิจิตอลวอลเล็ตนะเนี่ยมีแต่ลงเหวถามอะไรลงเหวจ้าการให้สัมภาษณ์นะครับท่านผู้ชมหลังพังหนักไว้เฮ้ยกับตอนให้สัมภาษณ์กับสรยุทธ์อะไรประมาณนี้โดยใจความบางช่วงบางตอนนั้นเนี่ยสรยุทธ์ก็ได้ถามต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมเกี่ยวกับไอ้เรื่องดิจิตอลวอลเล็ตนี้หรือเปล่านั้นกูจำไม่ได้แล้วเว้ยเฮ้ยแต่ว่านายจุลพันธ์นะครับท่านผู้ชมได้ออกมาลั่นเว้ยเฮ้ยตอนนี้หมดช่วงฤดูหาเสียงแล้วแล้วมันเกิดอะไรขึ้นจ้าโอ้ยก็เจอทัวร์ลงยับพังคาจอกันเลยทีเดียวนะครับท่านโดยเศรษฐาอย่างที่แถลงเรียนไขไปแล้วนี้ขออย่าด้อยค่าได้ไหมประชาชนก็แห่ถามเลยเว้ยเฮ้ยมันต้องถามได้สิเว้ยเฮ้ยเรื่องแบบนี้มันไม่ใช่การด้อยค่ามันเป็นการวิจารณ์นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีเว้ยเฮ้ยเอาคุณเผ่าภูมิขึ้นมาเป็นน่าจะดีกว่าหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจโดยหลังจากรัฐมนตรีคลังนะครับท่านผู้ชมรัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลังหนุนให้ตัดสิทธิ์คนรวยอะไรประมาณนี้แต่ว่ายังเป็นข้อเสนออยู่ครับท่านแล้วก็รับเงินดิจิตอลเนี่ยเออเออแต่คนตัดสินใจก็คือนายกอะไรประมาณนี้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นจ้ามันก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดอะไรที่ไม่มีความชัดเจนนี่อย่าเที่ยวออกมาเสลอพูดเลยถามทำไมจ้ามันก็เป็นประเด็นได้เรื่อยเปื่อยนะครับท่านผู้ชมแบบนี้ก็จะพาพรรคลงเหวอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะเนี่ยแต่ตอนนี้ชัดเจนแล้วครับท่านหลังจากตอนนี้แพทองธารชินวัตรนะครับท่านได้ขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยอย่างเต็มรูปแบบกันเลยทีเดียวโอ้ยก็มีทั้งเสียงสนับสนุนนะเนี่ยแล้วก็เสียงไม่สนับสนุนแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปจ้ามีการจับตามองนะเนี่ยว่าแบบนี้เนี่ยจะสู้พรรคก้าวไกลในการเลือกตั้งครั้งหน้าได้หรือไม่บ้างก็บอกว่าได้อีกบ้างนึงล่ะจ้าอีกบ้างก็บอกว่าไม่ได้นะก็ท่านผู้ชมไปแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆตอนนี้ครับท่านพิธาลิ้มเจริญรัตน์นั่นเนี่ยตอนนี้ก็ได้โดนสลิมแห่ตีอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยหลังจากนั้นเนี่ยเฮ้ยได้ทำการบินไปที่ฮาร์วาร์ดนะครับท่านผู้ชมไปที่นิวยอร์กหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจ ย้อนเล่าชีวิตวัยเรียนเจอผู้นำโลกต่างๆนานาแล้วก็แห่ปลื้มเว้ยเฮ้ยมีคนไทยกว่าสี่ล้านคนนะเนี่ยรอต้อนรับในนิวยอร์กอะไรประมาณนี้หลังจากถูกรับเลือกให้เป็นหนึ่งในร้อยบุคคลผู้ทรงอิทธิพลแห่งอนาคตนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีโดยตอนนี้เพจจับผิดก้าวไกลที่ผมก็จำชื่อเพจมันไม่ค่อยได้อีกแล้วเว้ยเฮ้ยแม่มึงเอ้ยมันก็ได้ตามไปจับผิดถึงที่นู่นเลยนะครับท่านผู้ชมพร้อมกันนี้นะเนี่ยสำนักข่าวบางสำนักก็ได้เอามาโพสต์ไว้เฮ้ยเอ้ยวัดก็ไม่เว้นนะเนี่ยไอเราก็งงตอนแรกอะไรวะเนี่ยวัดก็ไม่เว้นอ๋อที่ไหนได้นะครับท่านผู้ชมประมาณว่าเนี่ยวัดไม่ได้เชิญแล้วพิธาไปทำไมอะไรประมาณนี้โอ้ยมันก็ดูเดือดนะครับท่านผู้ชมการเมืองช่วงนี้ถามทำไมเหรอจ๊ะมันจับผิดกันทุกเม็ดกันเลยทีเดียวก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมอย่างที่แถลงเรียนไขไปแล้วเมื่อกี้อีกเรื่องหนึ่งก็ตามคาดอิงนั่งหัวหน้าเพื่อไทยแล้วก็สรวงศ์นะครับท่านผู้ชมเป็นเลขาธิการพรรคเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นลูกของป๋าเหนาะหรือเปล่าในสนอเทียนทองเอ้ยก็ผ่านพ้นไปนะครับท่านผู้ชมการประชุมเพื่อไทยอะไรประมาณนี้แต่ที่แน่ๆตอนนี้หลังจากนักร้องหน้ามนคนหน้าทรพีเนรคุณนะครับท่านผู้ชมก็เจอวิบากกรรมอย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวบางก็บอกว่าเนี่ยมีคำสั่งลับจากชั้นสิบสี่อะไรมานะครับท่านผู้ชมอีกบ้างหนึ่งเหรอจ๊ะอีกบ้างหนึ่งก็บอกว่าเนี่ยในพรรครวมชาติรวมไทยเนี่ยเขาก็ไม่เอามันแล้วถามทำไมโอ้ยตั้งแต่กตัญญูประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมสู่กตัญญูทักษิณเอ้ยไม่ใช่กตัญญูทักษิณเนี่ยสู่กตัญญูประยุทธ์จนตอนนี้ต้องทิ้งเก้าอี้สสครับท่านโดยอันนี้สปริงนิวส่งเข้าประกวดวิบากกรรมไอโบอีสานครับท่านนักสาบานมือวางอันดับต้นของประเทศไทยนั้นเนี่ยคนเคยกตัญญูทักษิณสู่กตัญญูประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมที่ต้องทิ้งเก้าอี้สสและมีใจความบางช่วงบางตอนนะครับท่านผู้ชมได้มีการออกบอกมาว่าเนี่ยสาเหตุที่ไอโบลาออกจากการเป็นสมาชิกรวมชาติรวมไทยทิ้งอะไรวะเนี่ยอันดับปาร์ตี้ลิสต์การเป็นสสนั้นเพราะอะไรเพราะตัวมันเองไม่อยากเป็นสสนะครับท่านเมื่อรักใครก็ทุ่มกายให้เต็มที่ไว้เฮ้ยคงเป็นคำนิยามชั้นดีสำหรับนักการเมืองย่าโมนะครับท่านผู้ชมแดนย่าโมนะเนี่ยแลมโบอีสานครับท่านอ๋อใช้อีสานไม่ได้เดี๋ยวประชาชนจะด่าผมอีกจากแกนนำนปชเจ้าของบทเพลงกตัญญูทักษิณมาสู่บทเพลงอะไรของประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมมาสู่องครักษ์พิทักษ์ฮิตเลครับท่านสู่วันที่ลาจากจากการร่วมก่อตั้งเอ๋ยพรรครวมชาตินะครับท่านผู้ชมแล้วก็ต้องทิ้งเก้าอี้สสอะไรประมาณนี้มันไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีแต่ที่แน่ๆตอนนี้มีคนดิ้นไว้เฮ้ยหลังจากตอนนี้อุ๊งอิ๊งนะครับท่านผู้ชมได้ขึ้นเป็นอะไรวะเนี่ยหัวหน้าเพื่อไทยแล้วใครดิ้นจ้าจตุพรพรหมพันธ์ก็โผล่มาดิ้นอีกนะครับท่านผู้ชมหลังจากโดนทัวร์ลงเละพังคาจอกันเลยทีเดียวหลังจากไปร่วมม็อบหนุนนะครับท่านผู้ชมปาเลสไตน์อะไรประมาณนี้บางคนก็บอกว่าเนี่ยจตุพรมึงทำดีมากอีกบางส่วนละจ้าโอ้ยก็ฉาว่าหิวแสงนะครับท่านผู้ชมหาม็อบเกาะไปเรื่อยๆถามเพราะอะไรล่ะจ้ามันกลัวไม่มีที่ลงนะครับท่านผู้ชมแล้ววันนี้เกิดอะไรขึ้นอีกจตุพรครับท่านสอเดือดนะเนี่ยหลังจากอุ๊งอิ๊งไว้เฮ้ยขึ้นมาเป็นหัวหน้าเพื่อไทยปรับทัพอะไรประมาณนี้โวลั่นนะเนี่ยไม่มีความใหม่เพราะเพื่อไทยก็ยังติดอยู่ที่ทักษิณนะครับท่านผู้ชมเอ้ยก็ได้ฉากต่างๆนานาเว้ยเฮ้ยแล้วจตุพรมันจะเป็นอย่างไรต่อไป มันก็ยังคงเป็นในนี้เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมทางที่ดีเว้ยเฮ้ยจตุพรเนี่ยหลังจากที่เมื่ออาทิตย์ก่อนนั้นเนี่ยหรือว่าสองอาทิตย์ที่แล้วจำไม่ได้ปลุกประชาชนคนไทยเว้ยเฮ้ยต้องเลิกทนได้แล้วอะไรประมาณนี้ไอเราก็แห่ถามเลยนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ยังไม่ได้คำตอบเว้ยเฮ้ยว่าเมื่อไหร่มันจะออกมาเดินม็อบแล้วถ้าเกิดออกมาเดินม็อบนี่จะมีกี่ตัวเดินตามไม่รู้นะครับท่านผู้ชมแต่จะมีหมานำด้วยหรือเปล่านั้นก็ช่างกับแม่มันไปก่อนแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านอันนี้ก็ยังคงขายดีไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมเมื่อคืนนั่งแพ็คถึงประมาณห้าทุ่มกว่าถามทำไมแพ็คนานคนสั่งเยอะนะครับท่านผู้ชมก็คือลูกหยีฉาบครับท่านเม็ดมะม่วงหิมพานต์ปลาเกล็ดขาวอบกรอบโดยมีการถามมาเยอะมีบริการเก็บปลายทางหรือยังต้องขอบอกตรงนี้ว่ายังไม่มีนะครับท่านเคยทำแล้วก็โดนตีกลับโดยขนาดเป็นบรรจุห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีทุเรียนทอดครับท่านหนึ่งร้อยกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทลูกพรุนห้าร้อยกรัมอืมเท่าไหร่แล้วว่าลืมสองร้อยบาทนะครับท่านผู้ชมวิวัฒน์ Nut View นะครับท่านโนสลิมนะครับท่านผู้ชมสี่ร้อยบาทพร้อมส่งก็ขอขอบคุณมาอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวโดยต้องสวัสดีครูเค้กนะเนี่ยเอ้ยคุณยายอนงคุณสงวนศักดิ์แล้วก็คุณวินเกมเมอร์ครับท่านเมื่อวานเข้ามาเป็นคนแรกกันเลยทีเดียวก็ต้องขอขอบคุณที่ยังอยู่กันอย่างชั่วนาตาปีส่วนบางคนล่ะจ๊ะโอ้ยบางส่วนก็ทัวร์ลงผมนะครับท่านผู้ชมเมื่อวานมีการบอกนะเนี่ยรู้ว่าคุณอยากจะได้เงินหมื่นอะไรประมาณนี้ถึงมาสนับสนุนอะไรแบบนี้เฮ้ยรู้ได้อย่างไรผมสนับสนุนเพื่อไทยแล้วก็รู้ได้อย่างไรว่าผมสนับสนุนก้าวไกลอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเราไม่อาจแน่ใจครับท่านไอ้อันนี้ก็เป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะครับท่านผู้ชมไอ้เราก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีโดยถ้าเกิดพูดเรื่องนี้ก็หาว่าเนี่ยไปทางพรรคนี้แล้วใช่ไหมไปเชียร์พรรคนี้แล้วใช่ไหมแล้ววิจารณ์พรรคนี้ล่ะจ๊ะวิจารณ์พรรคนี้ก็บอกว่าเนี่ยคุณไปเชียร์อีกพรรคนึงแล้วใช่ไหมมันวางตัวยากอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมว่างงครับท่านไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีแต่ที่แน่ๆตอนนี้เฮ้ยยุบพรรคประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมคำคำนี้นั้นคงจะเกิดขึ้นจริงในไวๆนี้หรือไม่ถามเมื่อไหร่จ๊ะโดยถ้าเกิดยังไม่ได้มีการประชุมวิสามัญพรรคนะครับท่านผู้ชมภายในเมษาปีหน้านี้จะเกิดอะไรขึ้นประชาธิปัตย์มันก็จะโดนยุบนะครับท่านผู้ชมเนื่องจากว่าทางกกตนั้นเนี่ยรัฐธรรมนูญฉบับปีหกสิบนั้นเนี่ยที่ประชาชนบอกเป็นรัฐธรรมนูญฉบับโจอะไรประมาณนี้สระโอหรือเปล่าไม่อาจบอกได้บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดภายในหนึ่งปีเนี่ยพรรคการเมืองไม่มีการประชุมวิสามัญหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนั้นเนี่ยพรรคก็จะโดนยุบไปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นจ้าเอ้ยกวนของนายเดชอิศขาวทองนะครับท่านผู้ชมหลังจากตอนนี้กลุ่มชะตาครับท่านมีสสในมือเยอะอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวประมาณสิบเก้าคนยี่สิบคนและอีก สามสี่ คนล่ะจ๊ะเออไอ้นั้นสายชวนหลีกภัยนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็น่าจะหมดยุคอย่างเต็มรูปแบบกันเลยทีเดียวโดยเดชอิศครับท่านหลังจากที่ได้ไปออกรายการอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมรถที่ปไตยนี้ก็บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดการประชุมวิสามัญหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งรอบหน้าเนี่ยล่มอีกรอบต่อไปตัวเขาเองก็จะบอยคอตแล้วนะเนี่ยแล้วถ้าเกิดบอยคอตจะเกิดอะไรขึ้นจ้ามันก็จะนำพามาถึงการยุบพรรคประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมเพราะถ้าเกิดกลุ่มก๊วนของนายเดชอิศนี้เอ้ยมีการ walk out ครับท่านไม่ร่วมประชุมนี้มันก็จะประชุมไม่ได้เพราะว่าต้องมีเสียงสอง ร้อย เอ้ยต้องมีคนมาร่วมประชุมสองร้อยห้าสิบคนขึ้นไปนะครับท่านผู้ชมสำหรับประชิอะไรวะประชาธิปัตย์ตอนนี้โดยเดชอิศครับท่านก็ได้เหน็บนะเนี่ยหากการประชุมรอบต่อไปเนี่ยยังล่มอีกก็ให้จัดหน้าเมรุเผาศพไปเลยโดยหลังจากที่มีการเสนอชื่อจ่อชงอภิสิทธิ์ขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคหรือเปล่าไม่อาจบอกได้ชวนหลีกภัยก็ออกมาโอดโอนนะเนี่ยยอมรับตอนนี้มีกระแสกดดันให้ตัวมันเองลาออกพ้นพรรคไปซ้าถามทำไมเอ๋ยเพราะอยู่เป็นตัวถ่วงความเจริญนะครับท่านผู้ชมวัวไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีโดยเดชอิศขาวทองครับท่านเอ่อตอนนี้เป็นรู้สึกว่ารองหัวหน้าประชาธิปัตย์นะครับไปรักษาการอยู่เหน็บนะเนี่ยการประชุมประชาธิปัตย์รอบหน้านะเนี่ยให้จัดที่หน้าเมนครับท่านแล้วก็หากล่มอีกก็เอาขึ้นเตาเผาทิ้งไปเลยนะครับท่านเราไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมโดยใกล้เข้ามาแล้วครับท่านเหตุการณ์จะยุบพรรคประชาธิปัตย์นะเนี่ยโดยก็อย่างที่แถลงเรียนไขไปแล้วเมื่อกี้แล้วถ้าเกิดมันโดนยุบไปล่ะจ๊ะมันก็จะดีนะครับท่านผู้ชมถามคุณเนี่ยดีอย่างเหลือเกินทำไมจ้องจับผิดแต่ประชาธิปัตย์เฮ้ยไอ้พรรคนี้มันดีแต่พูดนะครับท่านผู้ชมตามที่ป้าผัวลุงข้างบ้านวิ่งมาบอกหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจบอกได้ก็เลยดิดบีช่างกับมันไปก่อนครับท่านส่วนตอนนี้วิบากกรรมนะครับท่านผู้ชมหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจเว้ยเฮ้ยหลังจากนายพุทธอิสระนั้นเนี่ยโผล่มาโวยสงสารสิบสี่ล้านเสียงที่เลือกก้าวไกลอะไรประมาณนี้โอ้ยประชาชนก็แห่แน่เว้ยเฮ้ยมึงห่วงตัวมึงเองก่อนดีกว่าแล้วเกิดอะไรขึ้นอีกจ้าหลังจากนั้นโอ้ยตอนนี้ประเด็นของไอ้รักชนกนะครับท่านผู้ชมหลังจากได้ร้องไห้กลางสภาอะไรประมาณนี้ตอนนี้สลิมก็แห่เดือดไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยสงสัยตู่อันไตเนี่ยมันต้องไปอยู่ในป่าช้าแล้วถามทำไมเหรอจ๊ะโอ้ยก็เพราะว่าเอ้ยหลายเรื่องนะครับท่านผู้ชมมันอธิบายยากอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรโดยตอนนี้สลิมแหกขุดไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยบ้างก็โวยวายนะเนี่ยบอกประยุทธ์ทำผิดอะไรโดยทำผิดโดยการยึดอำนาจเข้ามาตามที่ไอ้รัชนกบอกหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจบอกได้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้มีการฉาต่างๆนานานะเนี่ยโอ้ยตอนนี้คอนเทนต์สลิมเต็มหน้าฟีดผมเลยถามทำไมคอนเทนต์สลิมเต็มหน้าฟีดจ้าแหมไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมชีวิตผมมันอาจจะซวยได้ถามเรื่องอะไรมันก็จะเจอแต่ข่าวแบบนี้ครับท่านอืมโอ้หรือว่า search ชื่อไอ้ search เกี่ยวกับสลิมเยอะก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมก็ต้อง let it be ช่างกับมันไปก่อนครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้นะเนี่ยปปชก็ออกมาแจงวุ่นเว้ยเฮ้ยไม่ได้ขวางการแจกเงินดิจิตอลอะไรประมาณนี้รัฐบาลมีอำนาจทำได้หลังตอนนี้เว้ยเฮ้ยรู้สึกว่าจะมีการตั้งคณะอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าเกี่ยวกับปปชหรือไม่ปมสแกนนั้นเนี่ยจับตามองเอ้ยเหมือนกับสมัยจำนำข้าวอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมสแกนเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตอะไรประมาณนี้วัวไม่รู้ว่าอีแหลงผือครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้หลังจากมีการเปิดเซฟนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่เปิดเซฟของใครนะครับท่านแต่ว่าเปิดเซฟความร่ำรวยตอนนี้ธรรมนัสอู้ฟู่ไว้เฮ้ยรวย หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ล้านแจงมีเมียสองมีลูกเจ็ดคนแล้วก็มีการเผยของสะสมหรูอะไรประมาณนี้นาฬิกาหรูปืนแล้วก็กระเป๋าแบรนด์เนมนะครับท่านผู้ชมแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอีกจ๊ะไม่มีอะไรเกิดนะครับท่านผู้ชม อ่าแต่ที่แน่ๆสองอะไรวะเนี่ยสองสสหนุ่มก้าวไกลครับท่านชัยยามพวานอะไรประมาณนี้รวยสี่ล้านวุฒิพงศ์สถานะโสดลูกสองหนี้สี่แสนแต่ที่มันเด็ดที่มันโดนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เพชรกรุณพลครับท่านรู้สึกว่ามีทรัพย์สินมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวประมาณโอ้ยหลายสิบล้านนะครับท่านโอ้ยก็ต้องไปที่จับตามองเฮ้ยแล้วก็ตอนนี้เว้ยเฮ้ยมีข่าวข่าวคืบหน้าเล็กน้อยถึงปานกลางนั่นเนี่ยแต่ต้องเติมหรือไม่ไว้ก่อนถามเรื่องอะไรจ้าหลังจากเพจจับผิดก้าวไกลอะไรประมาณนี้นะเนี่ยก็รู้สึกว่าจะมีคนของพรรคก้าวไกลหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะเนี่ยออกมาโวยบอกว่าเนี่ยตอนนี้เจอแล้วถามเจออะไรเจอแอดมินแล้วนะเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นคนของเพื่อไทยอะไรประมาณนี้หรือไม่นะครับท่านผู้ชมไอ้เรื่องนี้ก็ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่านว่าจะเป็นคนจากพรรคไหนนะครับแล้วก็จะเป็นจริงจากเรื่องนี้หรือไม่โอ้ยตอนนี้ก็เถียงกันวุ่นวายอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะเนี่ยแต่ที่แน่ๆเมื่อกี้มาต่อกันสักเล็กน้อยถึงปานกลางหลังจากเศรษฐานายกนะครับท่านผู้ชมขอได้ไหมขออะไรขออย่าด้อยค่าจุลพันธ์อะไรประมาณนี้หลังจากออกมาเสนอนั่นเสนอนี่นะครับท่านผู้ชมประชาชนก็แห่วิจารณ์เว้ยเฮ้ยทำให้นั่นเนี่ยกระแสพรรคการเมืองของเพื่อไทยเนี่ยตกต่ำเว้ยเฮ้ยปมแจกเงินดิจิตอลนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีเว้ยเฮ้ยมีการเรียกร้องถามเรียกร้องอะไรเรียกร้องว่าเปลี่ยนตัวได้ไหมอย่างไรก็ตามครับท่านผู้สื่อข่าวรายงานว่าเนี่ยตอนนี้ประชาชนทั้งหลายนั้นเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์การทำงานการให้สัมภาษณ์ในเรื่องเงินดิจิตอลในทวิตเตอร์ครับท่านของนายเศรษฐาอาทินายจุลพันธ์เนี่ยมือไม่ถึงและไม่เข้าใจจุดประสงค์ของโครงการซึ่งเศรษฐาทวีสินก็เข้าไปตอบคอมเมนต์ด้วยว่าเป็นคนดีและคนเก่งครับ มันเกี่ยวกันบอกว่าเนี่ยอืมก็ไม่อาจแน่ใจขณะที่บางคนคอมเมนต์ว่าไม่ควรจะเรียกไปด่าแล้วเปลี่ยนคนเลยคะแนนนิยมรัฐบาลจะเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้ก็เจอระเบิดนะครับท่านผู้ชมจุลพันธ์เข้าไปหลายครั้งหลังจากการให้สัมภาษณ์สื่ออะไรทำนองนี้รู้สึกว่าจะติดลบนะครับท่านแล้วก็ครั้งนี้ก็คือบอมสุดไว้เฮ้ยความเชื่อมั่นคะแนนนิยมดับวูบโดยความเห็นดังกล่าวเศรษฐาครับท่านนายกนะเนี่ยก็เข้าไปตอบว่าไม่เปลี่ยนตัวครับอะไรประมาณนี้ก็ไปที่ติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ประชาชนทั้งหลายนั้นแห่ฉะเว้ยเฮ้ยบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดสมมุติจะให้มันดีให้มันโดนถามทำไมจ้าควรจะให้มีความชัดเจนก่อนนะครับท่านผู้ชมก่อนที่จะออกมาแถลงเรื่องอะไรพวกนี้เพราะอะไรล่ะจ้ามันก็จะประเด็นเป็นประเด็นทางการเมืองนะครับท่านผู้ชมอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือเว้ยเฮ้ยอ่ากูมาเจอข่าวนี้อีกแล้วเดี๋ยวประชาชนจะหาว่านัดอยากได้เงินหมื่นนะเนี่ยต้องชี้แจงไว้ตรงนี้ก่อนโดยถ้าเกิดได้เงินหมื่นหรือเงินไม่หมื่นอะไรประมาณนี้รอบที่แล้วเนี่ยของรัฐบาลประยุทธ์นี้ผมก็ไม่เคยใช้เลยนะครับท่านรู้สึกว่าเคยใช้อยู่ครั้งเดียวเว้ยเฮ้ยเกี่ยวกับอะไรไอ้ลดอะไรวัดช็อปดีมีคืนนะครับท่านผู้ชมเพื่อเอามาลดลดหย่อนภาษีเอ่อที่ยื่นแบบรายปีครับท่านอืมก็ต้องชี้แจงตรงนี้ก่อนด้วยเฮ้ยไอ้หนึ่งหมื่นนี้ผมคงไม่ดิ้นรนไปใช้ที่ภาคใต้อย่างแน่นอนกันเลยทีเดียวเอ้ยแต่ก็เป็นนโยบายที่ออกมาบอกว่าเนี่ยจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับท่านผู้ชม บ้างก็ขัดแย้งบ้างก็เห็นด้วยนะเนี่ยเศรษฐาก็ยังย้ำจ่ายเงินเนี่ยรวดเดียวจบอะไรประมาณนี้และตอนนี้เป็นที่จับตามองนะครับท่านผู้ชมหลังจากคนรวยสอบวืดคาดโอนได้เนี่ยเมษายนปีหน้าหลังจากตอนแรกบอกว่าประมาณกุมภาพันธ์นะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ก็ไม่ต้องมาฉาผมแล้วเนี่ยว่าเนี่ยโอ้ยคุณไปเป็นพรรคนั้นแล้วใช่ไหมแล้วพอไปอ่านข่าวอีกพรรคหนึ่งก็จะมาเป็นพรรคนี้แล้วใช่ไหมมันก็วุ่นวายนะครับท่านผู้ชมอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวก็ต้องติดตามนะเนี่ยเฮ้ยก็ไม่รู้ว่าจะอ่านข่าวอะไรต่อไปแล้วครับท่านโดยตอนนี้คุ้มไหมถามเรื่องอะไรโอ้ยเรื่องของดิจิตอลวอลเล็ตนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตอนนี้ก็มีการเถียงกันเดือดไว้เฮ้ยระหว่างนางแบกแล้วก็คำปากานะครับท่านผู้ชมไอ้ไม่ใช่ระหว่างนางแบกแล้วเนี่ยก็คือคำปากาแล้วก็คุณไหมสิริกัญญาปมไหนจ้าไอ้ปมประเด็นที่ว่าเนี่ยรัฐบาลจะแจกได้หรือไม่คุณไหมสิริกัญญาอะไรประมาณนี้แล้วเนี่ยก็ออกมาบอกนะเนี่ยถ้าเกิดเพื่อไทยเว้ยเฮ้ยเนี่ยเอ้ยอะไรวะเนี่ยออกพรบเงินกู้ก็จะเป็นการฆ่าตัวตายทางการเมืองคำปากาก็เดือดพล่านเลยนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้ตอนนี้นั้นโอ้ยมีการโค้ดคำพูดนะครับท่านผู้ชมจับผิดกันอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวบอกว่าเนี่ยมัวแต่แบกพรรคและอีกด้านหนึ่งล่ะจ๊ะอีกด้านหนึ่งก็ให้กำลังใจนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีถามทำไมล่ะจ๊ะขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ครับท่านปมไหนเนี่ยนายกตบัดสัตว์นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีโดยอันนี้ข่าวสดส่งเข้าประกวดไอ้นี่ไม่ได้จะจับผิดนะครับท่านผู้ชมแค่มันออกมาเป็นข่าวนะเนี่ยเราก็ต้องเอามาแถลงโดยตอนนี้ภูมิธรรมเวชยชัยครับท่านแห่งเพื่อไทยนะเนี่ยไม่หวั่นที่ตอนนี้แฮชแท็กเพื่อไทยตบัดสัตว์นะเนี่ยขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ยันคิดใหญ่ทำเป็นเอาผลงานพิสูจน์อะไรประมาณนี้เฮ้ยไม่หวั่นแฮชแท็กเพื่อไทยตบัดสัตว์ยันคิดใหญ่ทำเป็นขอเอาผลงานพิสูจน์ยันเดินหน้าหลายนโยบายที่หาเสียงไว้ขอได้ไหมถามขออะไรขอให้ประชาชนให้โอกาสนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีเว้ยเฮ้ยต้องโชว์ก่อนนะเนี่ยโดยอันนี้ไม่ได้ต้องจะจับผิดนะเว้ยเฮ้ยถามทำไมจ้าเดี๋ยวก็จะอืมโดนอีกนะครับท่านผู้ชมเมื่อวานก็โดนไปดอกแรกกระแทกกลางกระบาลกันเลยทีเดียวรู้นะเนี่ยคุณทำแบบนี้เนี่ยโอ้ยเพราะคุณอยากได้เงินหมื่นเนี่ยเราก็แทบหัวทิ่มหัวตำนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆไม่ต้องเงินหมื่นเงินแสนครับท่าน add ไลน์สั่งซื้อสินค้าเข้าแอปพลิเคชันไลน์นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้จึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับท่าน